ผมคือผู้หวังดีที่จะมาเตือนทุกๆคนนะครับ คลิปนี้นะมีคำหยาบคายเยอะมากๆ เป็นเพราะอารมณ์ที่ผมได้เล่นเกมในตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ เอ่อไม่ชอบนะครับไอ้เรื่องพวกคำหยาบคายหรือคำที่มันไม่ดีไม่ควรอะไรอย่างนี้ครับ ก็แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มีคำเยอะจริงๆนะนะจริงๆนะครับใครไม่ชอบปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขออภัยครับคลิปหน้าจะลดลดลงครับ แล้วก็คุมสติอารมณ์ให้อยู่นะครับ คลิปนี้ผมบ้ามากครับนะ โอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมครับด้วยนะครับผม เฮ้ยกลับมากับ คน เล่น เกม แนว Horror คนเฮี้ยเกมเฮี้ยเฮี้ย โอ้ย และเอ้ยเดี๋ยว อย่างน้อยก็ ขอเบาเสียง หูฟังนะนะ ซึ่งบอกเลยว่า ท่านผู้ชมครับ กรุณาเปิดเต็มจอ ไม่เปิดนะ อย่ามาดูเลย ป๊อตป๊อตไม่เปิดอ่ะไม่ไม่เต็มจอป๊อต เพราะเกมไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> แค่กูขวัญอ่อนเข้าใจปะกูขวัญอ่อนไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย อึบ กดไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย อีกแล้ว มาแนวนี้อีกแล้วกดแล้วไม่เป็นเหี้ยอะไรอีกแป๊บหนึ่งพอกูไปกดใหม่แม่งก็เอาละไอสัตว์เอ้ย ด่าเพื่อที่จะ ลดความกลัว เพราะตอนนี้ไมค์ไม่ได้เอาออกไปไหนครับ ไมค์ตั้งอยู่หน้า หน้าเลย นะ คนก็ดูอยู่ข้างหน้าไม่ ไม่โอ้โง่อีกแล้ว อ๋อให้กูขุดนี่โทษครับโทษโทษ ไงต่อโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย มันก็มาอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ ตรงไหนอีกล่ะขุดอีกแล้วใช่ไหมอ่า ขุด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  น่ะหัวกะโหลก เวนเอ้ยโอ้ยเหี้ย โอ้ย สัตว์เอ้ย ทำไมเมื่อไหร่มันจะจบไว้เกมส้นตีนอย่างเงี้ยนะฮะ เออจะน่ะเอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เหี้ยเอ้ย พี่ จบสักทีเถอะ โอ้ยเกมเหี้ยอย่างเงี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ไม่รู้จะเล่นทำเหี้ยอะไรนะเออนี่อะไร มึงดู มึงดูมัน อีกทีดิไม่ขึ้นด้วย ขึ้นอีกแล้วไอ้สัตว์มามาทีทีมาทีทีเลยไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ยังยังยังอีกยังไอ้สัตว์โอ้แม่งมาสองตัวเลย ปวดหัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ให้กูทำอะไร ให้กูทำอะไร อ่ะสองตัวเลยสัตว์ เออ อะไรวะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ ขึ้นขึ้นดิจุดสีแดงๆเนี่ยขึ้นดิกูโง่อยู่เนี่ย ต้องกดพร้อมกันเปล่าวะ อ่ะครั้งนี้กดไม่ได้แล้วครับ ครั้งนี้กดไม่ได้แล้วครับ กดที่ไหนล่ะ กดนี้ได้ครับ อะไรอ่ะอย่าบอกมาอย่างงี้ไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ คนดูอ่ะมันหนุก แต่มึงนึกสภาพคนเล่นมั่ง คนเล่นมันไม่หนุกนะเว้ย อุ้ยจุดได้โอ้โห และแมงมุมเต็ม ขอทิ้ง โอ้มึงจุดแค่นี้มึงดับไปเถอะมึงดับไปเลย อือหือแล้วศพเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้มึงจุดแค่นี้มึงดับไปเถอะ นะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยจิตสัตว์เอ้ยกูจุดอยู่ดีๆอย่าอย่าอย่าไม่เอา อย่าอย่าโอ้ยพ่อมึงตายเหรอฮะ เอ้ยเหี้ย เออ เฮ้ยโอ้ยกวนส้นตีนที่ผายโอ้ ดูดูมันดูมันถามดูมันถามสิ โอ้ เสียงกูไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วตอนนี้ ณจุดจุดนี้ ผมกลัวนะ บอกท่านผู้ชมเลยผมกลัวที่ผมโวยวายนี่คือ <laughs> กูกลัวเว้ย เฮียนี่อะไรอะศพ โอ้ โอ้ยนี่ไงเอออ๋อ คือจุดอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย กดได้ยังกดได้แล้ว กดแล้วมีเลือดครับ กดแล้วมีเออ แมงมุม เฮ้ยกดได้ด้วยเมื่อกี้นี้อุ้ยกดตรงนี้ได้ อุ้ย ไฟ ไฟ เออ พ่อมึง เฮ้ยไฟ เฮ้ยอย่าไม่เอา เฮ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย เล่นเกมนี้นะครับผมต้องเล่นตอนพ่อแม่ไม่อยู่เว้ยนี่พ่อแม่ก็ไปงานอะไรไม่รู้นะครับ ก็เลยมาเล่นโอ้ยไอสัตว์โอ้ มึงยังไม่ให้กู save อีกเหรอ จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกันวะ เฮียเอ้ย อะไรวะ ยังไงวะ คือเอ่อ คือมันคืออะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกตอนนี้สมองกูไม่ไม่มีอารมณ์นะครับไม่มีอารมณ์จะทำเหี้ยอะไรแล้วครับ นะ ซึ่งก็มันมีกดอยู่อย่างเดียว ความกลัว โอ้อยากจะเล่นที่จริงอยากจะเล่นแค่ห้านาทีประมาณเนี้ย ข้างบนนี้อะไรวะ เป็นรูป อุ๊ยอ๋อนี่ ปึ๊บ อ๋อลากลาก ลากยังไงอะปึ๊บ แล้วก็ ลากขึ้นนี่ แล้วก็ อ๋อลากลงมานี่ อ๋อทำเป็นรูปดาวเหมือนมันใช่ไหม ไม่บอกกู อะ เอา อะไรวะ โอเคแล้วก็มานี่ใช่ปะโอเค เปิด เปิดไปไหนวะ โอ้ย เปิดไปไหน เปิดไปไหน เข้าได้ปะ เข้าได้ยังอย่าเสียงอย่างนี้กูไม่ชอบเลยครับ นะ โอ้โหดูสิโอ้ยไอสัตว์พ่อมึงตาย Yes เฮ้ยโอเค save ท่านผู้ชม save แล้วโอเค bye bye <laughs> see you นะครับ see you again.